นะคะมาเป็นผู้ประชุมทบทวน ตัวชี้วัดนะคะผลผลิตอำนวยการและบริหารสำนัก นะคะประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นะคะ เนื่องจากข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะคะเรื่องวิธีการงบประมาณพ.ศ. 2563 ในหมวดที่ 7 การประเมินผลและการรายงานส่วนที่ 1 การประเมินผลสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ในหัวข้อ 40 นะคะที่ตัวสีเขียวในหัวข้อที่ 3 เนี่ยเราจะต้องมีการวัดผลสัมฤทธิ์หรือประโยชน์ที่จะได้รับจากการใช้จ่ายงบประมาณนะคะประกอบกับ มีข้อสังเกตของท่านสมาชิกสภา กรุงเทพมหานคร ท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครท่านมีข้อสังเกตเกี่ยวกับตัวชี้วัดที่เราร่วมกันทำมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ และค่าเป้าหมายของสำนักงาน สำนักและสำนักงานเขตทั้งหมดนะคะไม่เป็นไปตามแนวทางเดียวกันเช่นการกำหนดค่าเป้าหมายของตัวชี้วัดในแต่ละปีหรือการกำหนดหน่วยนัดไม่ถูกต้องตรงกันท่านก็เลยมีข้อสังเกตสำนักงบประมาณก็จะมีหลักเกณฑ์และวิธีการติดตามประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณกรุงเทพมหานครนะคะตามหนังสือที่กท 1902/1366 ลงวันที่ 18 สิงหาคม 2566 กำหนดให้มีการติดตามและประเมินผลก่อนการจัดสรรงบประมาณนะคะ
มาแล้วมาแล้วถ้างั้นเดี๋ยวหนูออก
ในข้อที่
โอเค
5 วงเล็บ 1 ให้หน่วยรับงบประมาณทบทวนและปรับปรุงเป้าหมายผลผลิตโครงการกิจกรรมตัวชี้วัด
ค่ะ หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้จ่ายงบประมาณในปีที่ขอตั้งงบประมาณนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนากรุงเทพมหานครและภารกิจของหน่วยรับงบประมาณ
ไปคุยกัน
นะคะให้ครอบคลุมทั้งภารกิจพื้นฐานภารกิจยุทธศาสตร์และบูรณาการนะคะ ให้คำนึงถึงความสามารถในการใช้จ่ายงบประมาณนะคะ ก็เลยเป็น
ไม่รู้เดี๋ยวหนูประชุม
เหตุของวันนี้ที่เราจะต้องมีการทบทวนเนื่องจากมีกฎหมายกำหนดนะคะจะทบทวนตัวชี้วัดปีนี้เป็นปีที่2ปีงบประมาณพ.ศ.
ประมาณนี้
2567 เนี่ยนะคะทุกหน่วยงานเนี่ยได้กำหนดไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 ไปแล้วนะคะแต่ปีนี้ 68 เราจะต้องเริ่มจัดทำงบประมาณจัดทำคำขอกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เลยเราจะต้องมีการทบทวนตัวชี้วัดนะคะ ในภาพรวมของสำนักเนี่ยนะคะจะมีผลผลิต
ไปแล้ว
เอาเงียบไปแล้ว
อ้าว อันนี้ไงก็เปิดอยู่อุ๊ยอันนี้คือเสียง
นะคะ เราจะทบทวนในของผลผลิตอำนวยการและบริหารสำนักนะคะจะมีตัวชี้วัดทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ 4ตัวชี้วัดนะคะเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องตัวชี้วัดค่ากลางที่ทุกสำนักได้ร่วมกันเมื่อปีที่แล้วกำหนดค่าเป้าหมายค่าตัวชี้วัดนะคะไว้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มมีตัวที่1เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ หัวหน้าฝ่ายนะคะฝ่ายติดตามเนี่ยเป็นคนอ่านตัวชี้วัดในเกณฑ์กลางที่เราร่วมกันทำไว้นะคะ
ค่ะ ไปดูตัวชี้วัดที่1เลยนะคะ ร้อยละของความสำเร็จ ของการรับเรื่องและประสานส่งต่อเรื่องร้องเรียนในระบบ Toffee Fondue หน่วยนับนะคะเป็นร้อยละ นิยามความหมายนะคะความสำเร็จของการรับเรื่องร้องเรียนของและประสานส่งต่อหมายถึงหน่วยงานได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ได้ดำเนินการหรือได้มีการส่งต่อเรื่องร้องเรียนในระบบ Toffee Fondue ไปยังส่วนราชการผู้รับผิดชอบหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง วิธีการคำนวณนะคะ สามารถรับเรื่องและประสานส่งต่อเรื่องร้องเรียนในระบบ Toffee Fondue ยังส่วนราชการผู้รับผิดชอบหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 วิธีการคำนวณนะคะจำนวนเรื่องที่ได้ดำเนินการหรือประสานส่งต่อคูณด้วย100หารด้วยเรื่องร้องเรียนที่ได้รับ ผ่านระบบ Toffee Fondue ทั้งหมด ไปดูใน
ค่ะตอนนี้เรา เอา
หน่วยงาน
หน่วยงานนะคะจะมีการเปรียบเทียบ
ตัวชี้วัดที่2นะคะ ร้อยละความสำเร็จของการจัดทำบัญชีและรายงานทางการเงินถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด หน่วยนับเราคิดเป็นร้อยละนะคะ โดยในนิยามความหมายของการ ที่มานะคะก็คือความสำเร็จของการจัดทำบัญชีและรายงานทางการเงินหมายถึง หน่วยการคลังสามารถจัดทำรายงานทางการเงินประจำเดือนภายใน30วันหลังจากสิ้นเดือน รวม12ฉบับ และจัดทำรายงานทางการเงินประจำปีของหน่วยงานภายใน60วันนับตั้งแต่สิ้นปีงบประมาณ เอกสารประกอบก็จะเป็นรายงานทางการเงินประจำเดือนตามระเบียบกรุงเทพมหานครว่าด้วยการรับเงินพ.ศ. 2555 ให้ส่งกับปลัดกรุงเทพมหานคร สำนักงานตรวจสอบภายในสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินข้อ 89 วรรค 2 โดยประกอบด้วย 1 งบทดลอง 2 รายงานรายได้และค่าใช้จ่าย 3 รายละเอียดประกอบค่าใช้จ่าย 4 งบเงินคงเหลือ 5 รายงานเงินฝากธนาคาร 6 รายงานรายละเอียดประกอบยอดคงเหลือในบัญชีเงินฝากธนาคาร 7 รายงานรายละเอียดประกอบยอดคงเหลือในบัญชีเงินฝากธนาคาร แล้วก็เงินนอกงบประมาณ 8 งบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคาร 9 รายละเอียดบัญชีเงินฝาก รายละเอียดบัญชีเงินรับฝาก 10 รายละเอียดบัญชีเงินนอกงบประมาณอื่น รอการรับรู้ รายงานรายได้กรุงเทพมหานคร
เปิดอยู่ใช่ไหม
11 รายงานรายได้กรุงเทพมหานคร วิธีการคำนวณนะคะ ดูวิธีการคิดนะคะ ดูจาก 1 สามารถจัดทำรายงานทางการเงินประจำเดือนได้ทันภายในระยะเวลาที่กำหนด 2 สามารถจัดทำรายงานทางการเงินประจำปีได้ทันภายในระยะเวลาที่กำหนด ต่อไปตัวชี้วัดที่3นะคะเดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้นี้ 11 รายการมีทั้งหมด 12 รายการนะคะ ที่จะต้องรายงานนะคะ ตัวที่ 12 นี่จะเป็นรายงาน รายได้ระหว่างหน่วยงานกับหน่วยรับ เงินรายได้จากเงินงบประมาณจากคลังกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นรายจ่ายประจำ แล้วก็รายจ่ายพิเศษ กันไว้เบิกเหลื่อมปีที่จะต้องรายงานนะคะตัวที่ 13เนี่ยคือเป็นรายงานรายได้ระหว่างหน่วยงานรับเงินรายได้ จากเงินงบประมาณจากคลังกรุงเทพมหานคร งบกลาง เป็นรายจ่ายประจำรายจ่ายพิเศษกันไว้เบิกเหลื่อมปี รายการที่ 14 นะคะ รายงานรายได้แผ่นดิน เอกสารประกอบรายงานการเงินประจำปีตามระเบียบกรุงเทพมหานครว่าด้วย งบประมาณรายจ่าย มีงบทดลอง งบแสดงผลทางการดำเนินงาน 3 งบแสดงฐานะทางการเงิน 4 งบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิ แล้วก็ส่วนทุน 5 หมายเหตุประกอบงบการเงิน 6 รายงานบัญชีมูลค่าทรัพย์สินประจำปี 7 รายงานเงินฝากธนาคารและ งบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคาร ประจำเดือนกันยายนของปี 8 งบเงินคงเหลือณวันที่ 30 กันยายนของปี 9 รายงานค่าใช้จ่าย จ่ายล่วงหน้า 10 รายงานค่าใช้จ่ายค้างจ่าย 11 รายงานเจ้าหนี้การค้า 12 รายงานวัสดุคงเหลือณ 30 กันยายนของปี อันนี้น่าจะครบแล้วใช่ไหมคะ ครบตามรายละเอียดที่จะต้องรายงาน นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวชี้วัดที่ 3 นะคะ ร้อยละความสำเร็จของการจัดทำรายงานทรัพย์สินถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด หน่วยนับเป็นร้อยละนะคะ นิยามความหมายคือความสำเร็จของการจัดทำรายงานทรัพย์สิน หมายถึงหน่วยงานรายงานทรัพย์สินรายไตรมาสภายใน 10 วัน นับตั้งแต่วันสิ้นไตรมาส และรายงานทรัพย์สินประจำปีภายในวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี วิธีคิดนะคะ 1. สามารถจัดทำรายงานทรัพย์สิน รายไตรมาสได้ทันภายในระยะเวลาที่กำหนด
เจอ คร่าวๆมันเป็นรายงาน
2. สามารถจัดทำรายการทรัพย์สินประจำปีได้ทันภายในระยะเวลาที่กำหนด ต่อไปนะคะตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละความสำเร็จในการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หน่วยนับเป็นร้อยละนะคะ นิยามความหมายนะคะเป็นการวัดผลสำเร็จของการนำนโยบายด้านการเงินการคลัง มาสู่แผนปฏิบัติตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนการดำเนินการ การควบคุม การติดตามด้านงบประมาณ ในวงเล็บการจัดสรรงบเงินการโอน การเปลี่ยนแปลง การจัดซื้อจัดจ้างการตรวจสอบฎีกาการเบิกจ่ายเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี โดยประเมินผลจากการใช้จ่ายงบประมาณตามข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ การใช้จ่ายงบประมาณหมายถึง ก่อนหนี้ผูกพันและยอดเบิกจ่ายเงินณ 30 กันยายน งบประมาณรายจ่ายประจำปีหมายถึง งบประมาณหลังปรับโอน ยกเว้นงบบุคลากร ทั้งนี้ไม่รวมถึง งบกลาง และงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติม วิธีการนะคะ นำยอดเงินเบิกจ่าย นำยอดเบิกจ่ายเงินณ 30 กันยายน บวกกับยอดก่อนหนี้ผูกพันหรือการเงินแบบมีหนี้ คูณด้วย 100 หารด้วยงบประมาณรายจ่ายประจำปีหลังปรับโอน ลบเงินเหลือจ่าย หารด้วยส่งคืน ลบเงินเหลือจ่ายหารด้วยส่งคืนได้ไม่น้อยกว่า ร้อยละ 70
นะคะภาพรวมของหน่วยรับงบประมาณเนี่ยของระดับสำนักเนี่ยนะคะผลผลิตอำนวยการและบริหารสำนักเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวชี้วัดที่แต่ละสำนักร่วมกันนะคะทั้ง8สำนัก18สำนักเนี่ยร่วมกันทำตัวชี้วัดออกมาทั้งหมดเป็นตัวชี้วัด ค่ากลางนะคะทั้งหมด4ตัวชี้วัดนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะเปรียบเทียบให้ดูแต่ละสำนักก็การกำหนดค่าเป้าหมายของแต่ละปีนะคะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเปรียบเทียบทีละสำนักทีละตัวชี้วัดนะคะอยากจะให้ท่านเลขานะคะหรือน้องๆที่ร่วมกันพิจารณาดูหน่อยนะคะ นะคะตามตัวชี้วัดตัวที่1ที่เราร่วมกันกำหนดนะคะเรื่องร้อยละความสำเร็จของการรับเรื่องและประสานต่อเรื่องร้องเรียนในระบบทัฟฟี่ฟองดูนะคะก็จะมีหน่วยงานที่เปรียบเทียบให้ดูหน่วยรับงบประมาณเนี่ย18สำนักนะคะก็จะหยอดค่าเป้าหมายปี 67 68 69 70 นะคะ ตัวนี้นะคะที่เรากำหนดไว้ค่ากลางเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าร้อยละ90นะคะที่จะรับเรื่องร้องเรียนและประสานต่อเรื่องร้องเรียนในระบบทัฟฟี่ฟองดู ทุก หน่วยงานที่ไม่มีเนี่ยค่ะจะมี สำนักงานเลขาสภาเนี่ยค่ะ
ซึ่งไม่มีผลผลิตนี้
ไม่มีผลผลิตนี้ก็โอเคนะคะแล้วก็สำนักงานเลขาผู้ว่าก็เช่นกันนะคะแต่หน่วยงานอื่นตั้งแต่สำนักงานกก.ลงมาเนี่ยค่ะ ทุกหน่วยงานดูแล้วเนี่ยหยอดค่าเป้าหมายนะคะได้ มากกว่าที่เรากำหนดไว้คือเราบอกว่าไม่น้อยกว่าร้อยละ90ทุกหน่วยงานของเราที่เหลือ16สำนักเนี่ยนะคะก็หยอดไว้เรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวชี้วัดนี้หน่วยงานเนี่ย เข้าใจแล้วก็หยอดถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราจะขอผ่านไปที่ตัวชี้วัดที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเดี๋ยวตัวชี้วัดที่2ของเราเนี่ยค่ะจะเป็นร้อยละความสำเร็จของการจัดทำบัญชีและรายงานทางการเงินถูกต้อง ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จะมีถ้าดูเปรียบเทียบนะคะของเราทั้ง18หน่วยงานเนี่ย ค่ะก็จะมีเหมือนเดิมคือ สำนักเลขา สภากับ ผู้ว่าจะไม่มีผลผลิตนี้
ใช่ใช่
นะคะจะไม่มีงานนี้แต่ว่าจะเจอที่ลำดับที่7นะคะของสำนักการโยธากำหนดค่าเป้าหมายไว้ร้อยละ70นะคะ ที่จริงๆมันต้องร้อยละ 100นะคะถ้าเรามองเนี่ยการทำบัญชีเราต้องได้ร้อยละ100เพราะฉะนั้น สำนักการโยธาสำนักพัฒนาสังคมอะค่ะ ปี68 69 70ต้องขอปรับปรุง เพิ่มค่าเป้าหมายให้ได้ตามเกณฑ์ต้องได้ร้อยละ100ค่ะไม่งั้นบัญชีการจัดทำบัญชีของเรา ต้องครบถ้วนถูกต้องได้ 100% จะไม่ได้เงินโบนัสนะคะภายในระยะเวลาที่กำหนด ท่านเลขาสำนักการโยธาสำนักพัฒนาสังคมอะค่ะอยู่ในสายไหมคะเราช่วยกันร่วมกันเพราะตัวชี้วัดเนี้ยปีที่แล้ว ระดับสำนักช่วยกันทำมานะคะกำหนดไว้ในค่ากลาง ท่านสำนักโยธาท่านเลขาสำนักโยธาและก็ท่านพัฒนาสังคมนะคะอยู่ไหมคะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตฝ่ายการคลังค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะฝ่ายคลังค่ะ
ค่ะก็คงต้องปรับเป็นร้อยอะค่ะปรับตอนนี้ได้ไหมคะ ตัวค่าสิบ
ได้คือปรับได้นะเราต้องได้100เนาะของสำนักพัฒนาสังคม
ค่ะต้องได้ร้อยค่ะค่ะขออนุญาตปรับเลยนะคะเป็นร้อยค่ะ
ก็ คือปรับได้ตอนนี้ทางผอ.เนี่ยจะใส่ไว้ละ100แต่ว่าทุกหน่วยงานนะคะทางฝ่ายคลังสำนักงานแล้วก็ของสำนักงานเลขา ทุกหน่วยที่มีการปรับเนี่ยค่ะ2หน่วยเนี้ยต้องทำหนังสือมาที่สำนักงบประมาณนะคะแจ้งมาภายในวันที่2พฤศจิกายนพี่ขอหลักฐานหน่อยเพราะหลังจากประชุมชี้แจงแล้วเนี่ยเราต้องการปรับค่าเป้าหมาย ค่าเป้าหมายได้ตั้งแต่ปี68 69 70นะเพราะ6 67เนี่ยเราตั้งค่าไว้แล้วเมื่อปีเราทำเล่ม67เราก็ตั้งค่าไว้แต่คนนี้พอใน30กันยาเนี่ยค่ะเราต้องรายงานค่าที่เราตั้งเป้าไว้ของปี67ท่านก็จะ การรายงานของท่านก็น่าจะเป็น100หมด นะคะทุกหน่วยงานเนี่ยต้องรายงานแต่ในปี68 69 70เนี่ยขอให้ สำนักนะคะฝ่ายเลขาหรือฝ่ายคลังเนี่ยค่ะที่ดูแลเนี่ยนะคะช่วยทำเรื่องมาที่สำนักงบประมาณแล้วก็บอกเหตุผลให้เราด้วยนะคะ ท่านฝ่ายคลังว่าไงคะเนาะเราจะต้องทำหนังสือมาแจ้งด้วยเพื่อจะรวบรวมภายในวันที่2พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะค่ะของสำนักงานโยธารับทราบนะคะเดี๋ยวจะทำหนังสือแจ้งกลับไปนะคะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ต่อไปตัวชี้วัดต่อไปนะตัวชี้ สำนักพัฒน์อยู่ในสายไหมคะ
Recording in progress.
ค่ะค่ะสำนักพัฒนาสังคมอะค่ะ ค่ะ
เหมือนกันเนาะ
ค่ะค่ะเหมือนกันค่ะ
ถ้ายังไงนะทางฝากทำหนังสือถึงสำนักงบด้วยเนาะปรับ
รับทราบค่ะ
ค่าเป้าหมายมาค่ะขอบคุณมากค่ะ ตัวชี้วัดต่อไปตัวชี้วัดที่3นะคะตัวชี้วัดที่ 3
ความสำเร็จการจัดทำรายงาน
ใช่ไหมว่าร้อยละความสำเร็จของการจัดทำรายงานทรัพย์สินถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนดตัวนี้มันก็เหมือนทรัพย์สินกับเรื่องงบการเงินนะคะมันต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นค่าเป้าหมายมันต้องเป็น100นะคะตอนนี้ถ้าดูที่หน้าจอของทั้งหมดนะคะก็จะมี18นะคะ เจอที่สำนักพัฒนาสังคมนะคะ ค่าเราต้องเป็น100นะคะ สำนักพัฒน์เมื่อกี้ที่คุยกับ
ค่ะสำนักพัฒนาสังคมค่ะ
จ้านะขอปรับเป็น100เนาะเพราะว่ามันต้องไปคู่กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้าถ้ายังไงอย่าลืมทำหนังสือมานะแล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะภายในวันที่2พฤศจิกายนเนาะ
ค่ะ
จ้า ขอบคุณมากค่ะ ตัวชี้วัดสุดท้ายจะมีตารางเปรียบเทียบนะคะ ร้อยละความสำเร็จในการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีตัวนี้ค่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะคะ70%มั้งใช่ไหมคะคือ70%ตัวนี้นะคะ70%หน่วยงานทั้งหมดนะคะ18หน่วยงานแต่ยกเว้นสภากับ สภาแล้วก็เลขาผู้ว่านะคะทุกหน่วยเนี่ยมองค่าที่หยอดเป้าหมายมาแล้วนะคะ ตั้งแต่67ถึง70เนี่ยค่ะอยู่เกินเกณฑ์หมดเกินเกณฑ์กลางที่กำหนดว่าไม่น้อยกว่า70%หมด นะคะ อ๋อมีอยู่นี่สำนักการโยธาโอ้เพิ่งเห็นแล้วค่ะ
อ๋อก็คือ
สำนักการโยธามีเป้าไหม หรือเราทำผิดเองนะ
มี
อ๋อทราบจากนักวิเคราะห์นะคะบอกว่าตอนทำเล่มร่างของสำนักการโยธาน่ะมีค่าเป้าหมายนะคะแต่ออกมาเป็นข้อบัญญัติที่เราประกาศใช้เนี่ยข้อบัญญัติปี67นะคะค่าเป้าหมายเหลือศูนย์หมดไม่มีค่าเป้าหมายถ้ายังไงแล้วเราจะถือ ตามข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนาะถ้ายังไงฝากฝ่าย ทางสำนักการโยธานะคะ ฝ่ายการคลังนะคะที่เมื่อกี้ที่คุยกันนะคะช่วยปรับค่าเป้าหมายทำเรื่องส่งมายืนยันมานะว่าไม่น้อยกว่า70%ได้ไหมคะสำนักการโยธาค่ะ
ยืนยันมา
อ่ารับทราบค่ะได้ค่ะ
นะเอา
เดี๋ยวทำหนังสือ
ทำเรื่องเข้ามาพร้อมตัวชี้วัดตัวอื่นที่เรามีการปรับด้วยเพราะว่ามันอาจจะ เกิดข้อขัดข้องในการโยกทำระบบของเรานะคะแต่มันไม่ใช่ความผิดร้ายแรงนะ
ได้ค่ะ
เราขอรับผิดแต่สำนักงบอาจจะผิดเองเนาะ
ค่ะได้ได้ค่ะเดี๋ยวทำหนังสือแจ้งกลับไปนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ท่าน น่าจะเป็นเลขานะคะ เลขาของสำนักทุกสำนักหรือว่าหัวหน้าฝ่ายคลังนะคะว่าตัวชี้วัดทั้งหมดของเรา4ตัวเนี่ยของงานบริหารนะคะ งานกรุงเทพมหานครท่านมีอะไร จะเพิ่มเติมหรือข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะหรือข้อสงสัยอะไรอีกไหมคะ
เพิ่มเติมไหมหรือสงสัย หรือสงสัยในนิยาม
สงสัยในนิยามไหมหรือว่าอะไรที่เราทำไว้แล้วเนี่ยโอเคตามที่เราร่วมกันทำไว้แล้ว นะคะ คือไม่อยากรบกวนเวลาของ ทางทุกสำนักมากมายนะคะก็เลยแบบว่าอยากจะ ถ้าไม่มีข้อสังเกตอะไรนะคะ หรือข้อเสนอแนะอะไรนะคะทางสำนักงบประมาณเนี่ยก็ขอบคุณแล้วก็หากมีการปรับเพิ่ม นะคะก็ทำเหตุผลส่งมาภายใน วันที่2พฤศจิกายน สำนักต่างๆว่าไงบ้างคะ
ส่วนตัวชี้วัด ค่ะส่วนตัวชี้วัดในของสำนักนะคะที่ทางสำนักงบประมาณนะได้ส่งเรื่องนะคะให้ทบทวนนะคะสำนักต่างๆก็ทำ บันทึกส่งมานะคะแจ้งมาที่เรากำหนดว่าภายในวันที่1พฤศจิกายนนะคะหน่วยสำนักหน่วยต่างๆก็ทำเรื่องเข้ามาได้เลยนะคะที่เราให้ทบทวนทั้งตัวชี้วัดและผลสำเร็จของหน่วยในสำนักค่ะหน่วยรับงบประมาณระดับสำนักนะคะ
ค่ะทุกหน่วยงานมีข้อสงสัย อะไรไหมคะเพราะจริงๆเราจะเชิญเข้ามาในกทม1แต่จะเป็นการยุ่งยากเพราะเราไม่มีห้องที่จะรองรับ ก็เลย ใช้ซูมระบบซูมนะคะ
แล้วก็ปิดกัน
ค่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วก็ไม่
ข้อสงสัยอะไร
ยัง มีข้อสงสัยอะไรนะคะเรายังไม่ได้คุยกันที่นี้เราจะมีเบอร์ภายในให้นะคะว่าให้ท่านสำนักทุกสำนักเนี่ยค่ะ โทรมาสายภายในนะคะเป็นเบอร์1705หรือ1728นะคะมี2เบอร์1705 1728นะคะแล้วก็แจ้งบอกว่ามาจากสำนักไหนก็จะมีนักวิเคราะห์ประจำสำนักนั้นประจำกลุ่มนั้นดูแลท่านอยู่นะคะจะตอบข้อซักถาม เพราะว่าเราไม่เห็นหน้ากันอาจจะไม่สะดวกหรือเข้ามาก็ได้ค่ะยินดีรับฟัง นะคะ
ขอนะครับสอบถามนิดนึงครับคือ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า สำนักปลัดกรุงเทพมหานครนะครับก็คือหน่วยงานในสำนักปลัดเนี่ยไม่ก็จะเป็น ตัวชี้วัดที่แยก ใช่ไหมฮะ
ค่ะของสำนักปลัดนะคะถ้าอยู่ในเคสที่ไม่มีผลผลิตอำนวยการและบริหารสำนักนะคะในเรื่องอันเนี้ยก็ไม่ต้องทำตัวชี้วัดผลผลิตอำนวยการและบริหารสำนักเหมือนของเคสของสำนักงานเลขานุการสภาหรือสำนักงานเลขานุการผู้ว่าค่ะเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวชี้วัดของแต่ ตัวชี้วัดของสำนักปลัดเองอ่ะก็คือยังคงต้องตรวจสอบดูนะคะเรื่องค่าเป้าหรือเรื่องตัว รายละเอียดต่างๆค่ะที่กำหนดค่าเป้าอะไรทั้งนี้ค่ะยังคงเดิมก็คือแจ้งมา
ครับ ก็ให้ ก็ให้สอบทานและแจ้งไปเหมือนเดิมถูกไหมครับภายในวันที่
ข้อแจ้งมาค่ะใช่ค่ะ
ครับผมได้ครับ
ยังคงทำหนังสือแจ้งมานะคะถ้ายืนยันในตัวค่าเป้าเหมือนเดิมต่างๆนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หน่วยงานอื่นมีข้อซักถามไหมคะ นะ ถ้าไม่มีนะคะก็ จะขอปิดการประชุมนะคะเพราะเราเข้าใจกันเนาะถ้ามีอะไรก็สอบถามกันได้นะคะไม่ต้องเป็นเรื่องวิชาการอะไรมากมายถามกันแบบ ส่วนตัวขึ้นมาหาพี่ก็ได้นะคะผอ.เอนะคะ ถ้ายังไงแล้วก็สำนักงบประมาณกรุงเทพมหานครนะคะขอขอบพระคุณนะคะทุกสำนักทุกหน่วยงานนะคะที่ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน นะคะในปีนี้งบประมาณจะทำคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 ของเราอะเชื่อว่าเราจะต้องไป ได้ด้วยความราบรื่น นะคะประสบผลสำเร็จนะคะบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอปิดประชุมค่ะ